สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ปอกก็พาเพื่อนๆมาเที่ยว อ่า ที่สิงคโปร์นะครับ ก็มาเราจะไปที่ Mirror Ball นะครับ หรือว่าลูกบอลกระจกนะครับเนาะ เออพอดีว่านั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที มานะครับ เดี๋ยวนี่ เห็นไหม สวยงามตามท้องเรื่อง ข้ามสะพาน อืม สะพานก็มีสองสองสามจุดนะครับ ตรงตรงที่อยู่แล้วก็ตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้นอีกนะครับเนาะ ป่ะเราเดินเข้าไปเที่ยวด้านในกันนะครับ มันก็เหมือนเป็นสวนสาธารณะย่อมๆเยาๆอะไรประมาณนี้แหละ ส่วนตึกนี้เป็นตึกอะไรไม่รู้เนาะเดี๋ยวปอนต้องไปถามก่อน <coughs> อากาศก็ร้อนชื้นนะครับ นี่นะครับเขาถึงเรียกว่า Mirror Ball Mirror Ball ก็เป็นลูกบอลอย่างนี้นะครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมง in Singapore เนาะ โอ้ย แต้งแต้งแต้งลูกบอลลูกเล็ก เห็นปอนไหม นั่นไง เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านนี้กันนะครับ นี่ครับ Mirror Ball Park ก็อยู่ใกล้ๆกับอ่า Victoria Memorial Hall นะครับเนาะ อะไรประมาณนี้จุดเด่นของเขา ส่วนมากก็เป็นรูปปงรูปปั้นอะไรอย่างนี้เนาะ อืม ปั้นนั่นปั้นนี่ตาชั่งวัดตวง อืมอันนี้อะไรน่ะ อ๋อแรงงานข้าทาสเนาะอืม Police Heritage Trail อ๋อจุดเช็คตำรวจ รูปปั้นนู่นมารูปปั้นนี้รูปปั้นอะไรเนี่ยฮะ อ๋อแขก แขกอันนี้ฝรั่ง อีนี่ฝรั่งนี่คนจีนก็มาจดรายชื่อ list อะไรอะไรประมาณนี้ นะครับ โอเคสำหรับคลิปเดินเที่ยว Mirror Ball หรือว่า ลูกบอลสะท้อนนะครับสาสวนสาธารณะก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวปอนพาไปที่อื่นต่อนะครับ สวัสดีครับ